โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว LINE Ranger กันทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDC Channel นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เกมอัปเดตนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ น่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วนะครับผม ตั้งแต่ collabo Goblin Slayer มานะครับผม ก็ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม ก่อนอื่นก็จะเป็นป้อมตรงกลางนี่นะครับ ก็ มันก็จะ บอกว่าเรา อัปเกรดป้อมไม่ถึงไหนนะครับ บางคนป้อมยังขาวอยู่ มันก็จะขึ้นรูปป้อม สีขาวๆนะครับ บางคนอาจจะเป็น เวล master หรืออะไรป้อมก็จะเป็นสีแดงๆอยู่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ป้อมดำก็จะเป็นเวลยูอะไรนะครับ เวลยูพวกเวลตำนานอะไรนะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมคำว่ากิจกรรมนะครับ Pass นะครับผม โอเค เรามากดตรง Pass เลยนะครับผม มันก็จะเป็น Valor Pass เหมือน ROV เลยนะครับผม ข้างบนก็ รับแบบฟรีๆเลยนะครับผม มันรับยังไงใช่ไหมครับ โอเค เราไปดูนะครับผม ว่าจะรับยังไงนะครับ ก็คือมันก็เป็นกิจกรรมรายวันนี่แหละครับ เหมือนที่เราเล่นมานะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ภารกิจประจำวันนะครับผม เราเคลียร์ภารกิจประจำวันเราก็ได้นะครับ เหรียญม่วงรูปตัว R นะครับผม มันก็บอกว่าเราแปรรูปคริสตัลเราก็ได้ 60 ผสมอุปกรณ์ก็ได้ 60 เหรียญนะครับผม ภารกิจรายวันก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราเก็บสะสมครบปุ๊บนี่มันก็จะ อัพเวลให้เรานะครับ นี่ก็เป็นขีดสีม่วงๆนี่นะครับผมนี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สะสมไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไรไปไล่ไปนะครับผมนี่นะครับ ไล่ไปจนถึงเวล 30 นะครับผม รายวันนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบเติมเงินนะครับผม ซึ่ง มันกดรับไม่ได้นะครับ เราต้องเติมเงินนะครับผมก็จะมี 10 ตั๋ว 10 ขนนกนี่นะครับ ก็เป็นหีบอุปกรณ์นะครับ หีบ พวกหีบรูบี้หีบอะไรนี่ครับ เป็นหีบวัสดุอัปเกรดนะครับผม พวกหีบ Ranger จุตินะครับผม นี่ก็เป็นแบบเติมเงินนะครับผม ก็มีกบฟ้านะครับผม เกียร์6ดาวแบบธรรมดานะครับ สุดท้ายก็จะเป็น กบ hyper นะครับผม ข้างบนแบบสายฟรีก็จะเป็น กบอันต้าลีโอนาร์ดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น skin ของป้อมนะครับผมเพื่อที่จะ เราเอามาตกแต่งตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับ ไอ้ตรงป้อมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีแจกตั๋วจำนวน5ใบนะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับผม โอเค เรามาดู กาชานะครับผมว่ามีแสงมืดใหม่มาไหมนะครับผม แสงมืดใหม่ก็ไม่มีนะครับผมก็จะเป็นตัวประจำเดือนนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นโคลาโบนะครับผม อันนี้ก็เป็นธาตุไฟยอดนิยมนะครับผม ยอดนิยมผมว่าตัวนี้ ใช้ได้นะครับตัวบาวซูเปอร์แบ็กนี่นะครับ นอกนั้นก็เป็น ตัวไม่น่าใช้นะครับ เรามาดูตรงกิวนะครับมาดูกิวนะครับผม เฮ้ย ทำไมเหรียญกิวผมมีเยอะจังอะ เมื่อวานถ้าจำไม่ผิดนะครับ53นะครับ ผมว่ามันบั๊กนะครับน่าจะบั๊กนะครับผม ทุกคนก็รีบใช้เลยนะครับผม ผมว่ามันน่าจะบั๊กนะครับ เราไปดูตรง เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เราไปดูเข้าไปใหม่นะครับผม เราไปดูกิวเลตนะครับ เราไปดูกล่องรางวัลนะครับเผื่อมันบั๊กอีกรอบนะครับผมโอเคแล้วก็เข้ามาก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็อย่าลืมกดรับ กล่องรางวัลของกิวเลตนะครับผม โอเคกดรับไปเลยนะครับผม ปั๊บ ได้อุปกรณ์เยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่ damage ที่เราทำไว้นะครับผม ได้เยอะได้น้อยนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ค่อยตีแล้วก็จะได้รางวัลน้อยนะครับ กดรับไปเลยครับผมโอเค ให้ทุกคนรีบใช้นะครับผม มันบั๊กนะครับเมื่อกี้นะครับ บั๊กแน่นอนครับลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอยู่ดีๆจะมาอะไร ก็ผมก็จะซื้อเลยนะ ซื้อเลย ตรงนี้เฮ้ย Merry Picnic อะไรนะครับรับ skin ป้อมอ๋อก็มันก็จะเป็น skin ป้อมนะครับ เข้าท่าดีนะครับผม skin ป้อม ลองซื้อสักอันดีนะครับโอเคซื้อไปเลยนะครับผม ปั๊บ เฮ้ยทำไมมันเด้งออกเอาใหม่นะครับผมโอเคลองดูนะครับ อ้าว เกมปิดซะนั้นนะครับ อะไรเนี่ย โอเค ก็ขอ พักคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม